ขยันแท้จ้าทุกคน พู้นนะ ยืนเป่าฝุ่นอยู่จ้าทุกคน เป่าใบไม้จั่งซี้นะ ข้อยแอบเบิ่งอยู่ทางหน้าต่าง ข้อยแอบส่องสามีทางหน้าต่าง พู้นนางก็ขยัน แดดดีจ้าทุกคนมื้อนี้ แต่ว่าก็ลมพัดคือเก่าล่ะจ้ะทุกคนจ้า ลมเนาะ พู้นนางก็เป่า บ้านข้อยบ่มีอั่นต้นไม้ใหญ่เด้อจ้าทุกคนจ้า มาจากบ้านหลังอื่นเนาะ นางก็สิเป่าเศษใบไม้ออก จากบ้าน ขยันบ่หมู่เจ้าว่า เป่าให้สะอาดเด้อจ้า เป่าออกให้มันเบิด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า อืม มื้อเช้านี้สามีเอ่อ
Can't even see your phone's so smeary.
สามีเพิ่นสิเปลี่ยนนั่น เปลี่ยนที่นั่งตั๋วเครื่องบินใหม่นะจ้าทุกคนจ้า เป็นเอ่อ First Class ว่าซั้น First Class อยู่นี่ก็บ่ได้มีหยังพิเศษเด้อจ้าทุกคนจ้า แค่ว่า อ่า เบาะนั่งใหญ่กว่า แล้วก็เสิร์ฟ เขาเจ้าสิเสิร์ฟ เอ่อ เสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่ให้เราจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ตลอดเวลาจั่งซี้นะ เออ ก็ราคาก็เกือบห้าร้อยเหรียญจ้ะทุกคน ถ้าอัปเกรดเป็น เอ่อ เป็น First Class จั่งซี้นะ ขาจากฟีนิกซ์ไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แพงเดะ สำหรับสองคนจั่งซี้นะ ข้อยก็ว่า เออ อั่น เธอก็อยากนั่งแบบสำบายสำบาย เธอก็ไปนั่งก็ได้ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยนั่ง อั่น ก็คือแบบ First Class กับ อั่น ธรรมดามันก็ใกล้ใกล้กันจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ ข้อยว่าข้อยนั่ง อั่น แถวที่ห้าแถวที่หกก็ได้ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยบ่มีปัญหาหยัง ข้อยว่าจั่งซี้นะ ทุกคน เออ ให้เพิ่นนั่งแบบสำบายสำบาย เพราะว่ามันหลายชั่วโมงจั่งซี้นะทุกคนจ๋า กว่าสิฮอด อั่น นิวยอร์กเนาะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งใกล้ใกล้อีกว่านางสิเอาจั่งใดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แดดส่องหน้าข้อยแล้ว ผู้บ่าวหัวล้าน
So we're leaving the good neighborhood, going into the shit neighborhood.
ทุกคนจ๋า ข้อยพาทุกคนอั่น
You see the truck and the trailer?
มาเบิ่งเอ่อ มุมอีกมุมหนึ่งของเอ่อ เมืองที่ข้อยอยู่เนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอั่น บ้าน บ้านตู้นั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า เห็นบ่มันก็สิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยจั่งซี้นะทุกคน คือจั่งเอ่อแถวบ้านข้อยจั่งซี้นะ นี่จ้ะทุกคน เขาเอิ้นว่าอั่น น้องหมาน่ารัก
Stop barking. What are you barking about?
Make it to each other. น้องหมาน่ารักแรงจ้ะทุกคน
You're beautiful. Yeah. You're beautiful, bub. You got one way back there.
Yeah นี่จ้ะทุกคนเห็นบ่ บ้านเขาเจ้าก็สิเป็นแบบนี้จ้ะทุกคนจ๋าเป็นแบบ เป็นแถวยาวๆจั่งซี้นะทุกคน
You know, all Volkswagen. You catch it on the way back?
อั่น
Look at that. Look, look at that old trailer over there. Look at all the Volkswagens.
ก็ก็บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเดะจ้ะทุกคน เบิ่ง เอา
Someone's living in there.
Yep, they live everywhere.
Someone's living in that van too. That van has people living in the back, and they live in that blue trailer too, in the car back. Somebody rents all this out. See?
แต่ว่าข้างในเพิ่นก็สิ
Blue.
ก็สิโอเคจ้ะทุกคนจ๋าแต่ว่าข้างนอกอาจจะเบิ่งแบบ
Here's a nice one right here.
Yep.
Got a gate right on. All right, turn around.
นี่จ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยว
Watch out.
ก็สิ
Should park there.
Yeah ก็สิบ่ค่อยอั่น สะอาดหูสะอาดตาปานใดจ้ะทุกคนจ๋า อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าก็สิ
Hey, Bandejo.
น้องหมาก็สิเห่าอยู่
How about that?
บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่มีเงินเด้อจ้ะทุกคนจ๋า บางคนเขาเจ้าก็มีเงินแต่ว่า
Hey, here's somebody in a travel trailer.
เขาเจ้าบ่อยากซื้อบ้านแบบดีๆอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า
Free space on that thing.
Yep.
That they got air conditioning over there and the roof's open.
นี่จ้ะ
I don't like walking on this street, but I'll turn around to the other side.
เขาเจ้าก็พากันมีเงินเดะทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าอั่นบ่อยากซื้อบ้านดีดีอยู่จั่งซี้นะ ก็เอาแบบพออยู่พอกินพอนอนจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เขาเจ้าก็บ่ได้เวอร์วังจั่งซี้นะ ก็มีแบบว่า อั่น บ้านแบบว่า อั่น งามงามจั่งซี้นะทุกคน
What a shithole.
ผู้ใดอยากซื้อบ้านงามงามก็ซื้อจั่งซี้นะ แต่ว่าหลายหลายคนเขาเจ้าก็มีความสุขที่เพิ่นมีจั่งซี้นะ บ่แบบขวนขวายหาบ้านหลังใหญ่ใหญ่หลังงามงามจั่งซี้นะทุกคน เออ เขาเจ้าก็พากันอยู่แบบนี้ เขาเจ้าอาจสิมีเงินหรือบ่มีเงินก็ได้เดะทุกคนจ๋า บางคนเขาก็บ่อยาก อ่า ซื้อบ้านหลังใหญ่ใหญ่หลังงามงามอยู่เนาะ
Bunch of vehicles that aren't even being ever used again.
Yeah.
Yep.
เบิ่งจ้า มันก็สิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย คือจั่งในหมู่บ้านข้อยจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็สิจอดรถเต็มอยู่หน้าบ้านแบบนี้ล่ะทุกคน เขาเอิ้นว่า อั่น แถวนี้เขาเอิ้นว่าเป็นบ้านตู้เทรนเลอร์จ้ะทุกคนจ๋า
Look at this one. Air conditioning on the roof.
Yep. แดดดี ดีจ้ะทุกคนมื้อนี้
That's the heater up there. That's the heater up there.
Yep.
Yep, furnace out in the elements. <laughs> Broken glass. five hundred cars that are not being ever driven.
นี่จ้ะทุกคน
They're all junk cars. I like keeping my car in the
Yeah.
You wanted to buy your coconut rolls this week too. Are you bored eating those yet? Hmm?
Look at all these shitty trailers. Look at that fucking shit. Oh my god.
ทุกคนอั่นข้อยสิไปนิวยอร์กรอบนี้เนาะ
Oh, nice lawn.
ข้อยอาจจะเจอเมียเก่าอั่นสามีอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน เพราะว่า
Oh, look, they put a new gate. That's their trailer. <clears throat> Oh, this guy's parked right up on his front lawn. Look at that shit.
เพราะว่าเอ่อเมียเก่าสามีเพิ่นก็ได้การ์ดเชิญไปงานแต่งคือกันซี้นะ Drive slow เพิ่นก็ได้อั่นการ์ดไปงานแต่งคือกันซี้นะทุกคน ข้อย ก็
Ooh, look at that piece of shit.
ข้อยก็อาจจะได้เจออั่นเมียเก่าสามีอีกรอบหนึ่งจ้ะทุกคน เจอกันก็สิทักทายกันตามปกติธรรมดาล่ะทุกคนจ๋า เพราะว่าข้อยก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังกับเพิ่นเนาะ ข้อยพร้อมที่จะ friendly ตลอดเวลาจั่งซี้นะทุกคน เออ เจอกันก็ดีใจจ้ะทุกคนจ๋า ทักทายกันเนาะ มีมิตรดีกว่ามีศัตรูเพิ่นว่า
Yeah, big building they put there.
นั่นล่ะทุกคนแต่ว่าข้อยก็ยังบ่แน่ใจเนาะว่า เมียเก่าสามีนี่เพิ่นสิไปร่วมงานแต่งลูกชายน้องสามีหรือเปล่าจั่งซี้นะ ข้อยก็ไปอั่นรอลุ้นเอามื้องานก็แล้วกันจั่งซี้นะ เจอก็ทักทายกันปกตินี่ล่ะจ้าทุกคน เลาก็อัธยาศัยดี เป็นคน nice จั่งซี้นะ เจอกันก็บ่มีปัญหาอิหยังแน่นอน
Yeah. This one's only four hundred.
At Walmart. Q L E D. Look how much better this one looks than that one.
เนี่ย มาซื้อ
You know?
air fry เครื่องใหม่จ้ะทุกคนจ๋าพอดีมันลดราคาเนาะ จากร้อยแปดสิบเหลือร้อยสี่สิบจ้ะทุกคน มาล้างรถต่อจ้ะทุกคน ล้างรถแบบอัตโนมัติ